สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้ขอนำเสนอ ยาพื้นบ้าน Kalanchoe มีถิ่นกำเนิดมาจากเกาะMadagascar ต้นนี้ก็จะมีใบแปลกไปกว่าต้นไม้ชนิดอื่นนะคะ ใบจะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วข้างๆก็หงิกๆงอๆ ใบใหญ่มากค่ะ เราเอามือไปเทียบดู ข้างบนจะมีขนเล็กๆนุ่มๆนะคะ ลำต้นก็ไม่ใหญ่มาก เพียวเลยค่ะ ก้านของมันนะคะ คล้ายๆกับก้านมะละกอ ใบถ้าแก่แล้วนะก็จะเป็นเริ่มเป็นสีเหลืองขอบๆนะคะ นี่ค่ะแปลกมากเลย เราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ เนี่ย ใบของมันนะคะ ใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูลำต้นของมันนะคะ นี่ค่ะก็มียอดขึ้นเล็กๆ นี่ค่ะลำต้นของมัน ที่เห็นเป็นรอยนั่นนะคะ ก็คือรอยที่ว่า อ่า กิ่งของมันนะคะร่วงลงไป เวลามันแก่นะคะ มันก็จะร่วง ร่วงเหมือนใบมะละกอละค่ะ ทีนี้มันก็จะเป็นแผลเป็นติดกับต้นตลอดไป ถ้าต้นไหนแก่นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล จะเป็นเหมือนลวดลายนะคะ ดูดีๆก็เป็นเหมือน เหมือนรอยแผลเป็นตลอดทางยาวเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีหนาม แต่หนามก็ไม่ได้แหลมคมมากนะคะ เนี่ยต้นหูช้างนี่เป็น เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ ของทางMadagascarใช้รักษาโรคได้หลายชนิด แถมทั้งวงการเสริมสวยก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมสวยด้วยค่ะ ต้นหูช้างหรือ Kalanchoe เป็นต้นไม้พลังบวก ทำไมถึงเรียกพลังบวกคะ เพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้ เป็นความเชื่อของคนคนที่นั่นนะคะ เป็นเชื่อเรื่องทางไสยศาสตร์ ถ้าปลูก ต้น หูช้างไว้ที่ริมหน้าต่างนะคะ ก็จะรู้สึกปลอดภัยจาก อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ จากภูตผีปีศาจนะคะ แล้วก็พลังบวกก็คือว่า สมมุติว่ามีคน ป่วยในบ้านก็จะหายเร็ว มันเป็นความเชื่อของของ คนสมัยโบราณนะคะ แล้วก็จะรักษาโรคได้หลายชนิด อันนี้เป็นสมุนไพรอย่างแท้จริงนะคะ เวลาจะใช้ ต้องไม่รดน้ำเจ็ดวันค่ะ เอาใบมาล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาต้ม มาหั่นแล้วต้ม ดื่มน้ำนะคะ ทำเป็นน้ำดื่มแก้ไอเจ็บคอ แล้วก็รักษาโรคทางจมูกนะคะ จมูกอักเสบ เป็นแผลที่ผิวหนัง ปวดฟันก็ใช้ได้ค่ะ ปวดฟัน แก้สิวฝ้า แล้วก็เส้นเลือดขอด ก็ยังมีอีกมากมายหลายอย่างนะคะ ที่ว่าเรา เราไม่รู้ ว่างั้นเถอะนะคะ เพราะว่าเราก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็ไป ค้นหาใน Google ก็จะได้ มา เท่านี้แหละค่ะ แต่ก็รู้ว่ามันเป็น เป็นสมุนไพร ที่ชาวบ้านเขานะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เหมือนบ้านเรานะคะ ใครสนใจก็ไปหาดูได้นะคะ ตามอินเทอร์เน็ตตาม Google อันนี้มาดามเห็นต้นมัน แปลกๆก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดู นะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย